การมองโลกในแง่ดีเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดหวังความสุขให้ทุกข์หาย อุปสรรคใดๆไม่ก้ำกลาย สิ่งชั่วร้ายกลายร่างกลับทางดี มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวย ฉาบไว้ด้วยความรักพร้อมศักดิ์ศรี ถ้าทุกอย่างเรามองไปในแง่ดี โลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 9 ลักษณะนิสัยของผู้หญิงวาสนาดีมีบุญมาก ท่านผู้ฟังครับ และก็มักที่จะได้ยินคนพูดถึงบุญกันบ่อยๆ และเท่าที่สังเกตนี้ คนที่ทำทานมากก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากเสมอไปครับ สำหรับตนเองแล้ว คนที่มีบุญมากก็คือคนที่เขาสบายใจ ทุกข์ใจได้ยาก คนที่สามารถจ่ายค่าอาหารในร้านดีๆ แต่ก็ยังปล่อยให้ตัวเองหงุดหงิดกับบริการ หรืออะไรที่ไม่ได้ดังใจ นั่นก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสตางค์มาก แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากครับ แล้วถ้าจะถามว่าคนที่เขามีบุญมากจริงๆนั้น ควรที่จะมีลักษณะนิสัยอย่างไร ก็คือควรที่จะเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายครับ ปรับตัวได้ง่าย ไม่ค่อยจะถือสากับอะไรมากมายให้ทุกข์ใจ ก็เพราะคนที่มีบุญจริงๆนั้น ก็มักที่จะไม่ค่อยถือตัวถือตน ไม่คิดว่าตนเองพิเศษอะไรกว่าใคร แต่ทว่าในทางตรงกันข้ามนั้น เขาก็มักที่จะรู้สึกขอบคุณในเวลาที่ใครได้ทำอะไรให้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ผู้ที่จะชื่อได้ว่าเป็นผู้มีบุญจริงๆนั้น ก็คือจะรู้สึกตนว่าเป็นคนโชคดี แม้ถึงคราวที่จะต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดี แต่ก็ยังที่จะเห็นเป็นบทเรียน หรือยังพอเห็นด้านดีได้อยู่ และก็อยากที่จะขออนุญาตให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้ครับว่า คนที่เขามีบุญนั้น ก็ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องเป็นคนที่มีอะไรเพียบพร้อมหรือดีพร้อม ก็อาจจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่พอมีพอกิน หรือก็คือคนที่พออยู่ได้ไม่ขัดสน พอเลี้ยงตนไม่ลำบาก และถึงกระนั้นเขาก็จะไม่รู้สึกว่าต่ำหรือสูงกว่าใคร หรือดีกว่าใคร หรือว่าจะเลวกว่าใคร ฉลาดกว่าใคร หรือโง่กว่าใคร แต่ทว่าเขาก็จะให้เกียรติกับคนทุกคน และเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงอาจที่จะยังไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เขามีบุญเขาจะมีลักษณะแบบไหน ก็ไม่แน่ครับว่าตัวของคุณเองก็อาจที่จะมีเหมือนกัน และนี่ก็คือ9ลักษณะนิสัยของผู้หญิงที่เขามีบุญมากครับ ผู้ใดที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีความมั่งคั่ง ก็ลองมาพิจารณาจากทั้ง9ข้อนี้ดูครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ลักษณะนิสัยของผู้มีบุญมากในข้อที่1ก็คือคนที่อดทนได้ ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นมันก็จะแปลสภาพให้เป็นพลังงานความเข้มแข็งตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ก็ทำให้มีความอดทนเป็นที่หนึ่ง เป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดว่ามาจากความอดทนอย่างมีความสุขครับ ในข้อที่2ก็คือคนที่ไม่คิดที่จะทำชั่ว ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นตัวควบคุมบริหาร เป็นตัวจัดการตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ทั้งหลาย ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายในหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคมอย่างมากมายมหาศาลครับ ข้อที่3ก็คือผู้ที่สามารถปล่อยวางได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นคนที่รู้จักวางตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกเอาทุกอย่างที่ขวางหน้ามายึด เป็นผู้ที่สามารถปล่อยวางทุกอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ครับ ข้อที่4เป็นผู้ที่สามารถสงบได้เย็นได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้เย็นได้ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย กระสับกระส่ายวุ่นวาย ในสิ่งที่มันไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า และแม้ว่าจะต้องตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็จะเป็นผู้ที่สามารถทำใจได้ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้อที่5ก็คือผู้ที่สามารถรอได้ คอยได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ไม่ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิตอยู่เสมอครับ ข้อที่ 6 ก็คือผู้ที่ไม่เคยกลัว ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น ก็เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะได้คิดจะทำอะไรลงไป ก็ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ข้อที่ 7 รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ ก็เมื่อเป็นผู้มีบุญ ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความรู้ตื่นเบิกบานตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้ที่รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจก็มีความอิสระเต็มที่ในทุกวันทุกเวลาทุกนาทีครับ ข้อที่ 8 ไม่จำเป็นต้องบ่น ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นปัญญาทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตน และบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้น ขึ้นตรงต่ออำนาจของบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ตั้งใจในทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่า มันก็คือผลแห่งกรรมอันเป็นสมบัติของเราเองครับ และมาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ 9 ก็คือเป็นคนที่ไม่คิดมาก ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ทำให้ไม่เป็นผู้ที่ฟุ้งซ่านรำคาญใจได้ง่าย ไม่คิดให้เป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดก็ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบาน ความสงบเย็นกาย เย็นใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อนครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อเรื่องบุญญฤทธิ์มีพลังมากกว่าบาปทั้งปวงคำยืนยันจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังครับ และก็มีคำถามที่ว่า หากว่าเราทำบาปมาเยอะ แล้วเมื่อเราได้ทำบุญล่ะ มันจะสู้บาปไหวไหม ในส่วนนี้นั้น หลวงพ่อวิริยังท่านก็ได้เมตตาให้โอวาทเอาไว้ครับ ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าบุญก็มีพลังมากกว่าบาป ก็จึงควรที่จะเร่งสร้างบุญกัน อย่ามัวแต่รอเวลาเลย บุญจะมากหรือไม่ มันก็ไม่ได้อยู่ที่เงินมาก แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์มากของจิตและเจตนา ในช่วงชีวิตที่ผลบาปมาส่งผลนั้น มันก็อาจจะตกอับ ไร้โชคลาภวาสนา ทำอะไรก็มืดแปดด้านไปหมด ไม่ว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร เขาก็เมินหน้าหนีไปหมด ทำมาหากินก็ยากลำบาก ก็ขอให้อดทน ขอให้อดกลั้น ทางแก้นั้นมันก็มีอยู่เสมอครับ ใช้ปัญญา ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี ทุ่มลงไปแก้ที่เหตุ ว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ค้นหาสาเหตุให้เจอ ดับที่เหตุให้ได้ครับ ก็ลองพิจารณาดูให้ดีว่า งานที่มันมีปัญหานั้น เพราะเราไม่มีความถนัดจริงหรือไม่ เราทำดีแล้วจริงหรือเปล่า ที่เราค้าขายไม่ดี เพราะสินค้าเรายังต้องพัฒนาปรับปรุงอยู่หรือเปล่า ทำเลที่ขายดีไหม ราคามีความเหมาะสมหรือไม่ ผู้ร่วมงาน ลูกน้อง คู่ค้า มีปัญหาเพราะขาดน้ำใจหรือเปล่า เราขาดความเมตตากรุณาที่แท้จริงหรือไม่ เรายังเบียดบังเขา ปากว่าตาขยิบอยู่หรือเปล่า หากว่าเราได้เจอเหตุแล้ว ก็จะต้องลงมือแก้ครับ อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้ว ก็เพราะว่ามันแก้ไม่ได้ ถ้าเป็นเรื่องของกรรมเก่า ก็ไม่ต้องไปกลัวเลยครับ ก็ให้เราได้ใช้บุญใหม่แก้ไข เร่งสร้างบุญใหม่ให้มันมากกว่า แรงกว่า ให้ได้ออกผลบุญมาช่วยเราทันในชาตินี้ครับ และการที่เราจะสร้างบุญ มันก็มีอยู่มากมายหลายวิธีด้วยกัน ทั้งที่ใช้เงินหรือที่ไม่ใช้เงินเลยก็มีครับ เราก็ต้องทำบุญ แต่ก็จะต้องอย่าให้ตนเองเดือดร้อนครับ บุญมากหรือไม่นั้น มันก็ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินเลย แท้จริงแล้วบุญจะได้มากหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่ความบริสุทธิ์มากของจิตและเจตนาครับ ให้ธรรมะรักษาใจ ให้อาหารและสมุนไพรรักษาชีวิต ขอให้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิด พิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เติมพลังใจให้ตัวเอง ด้วย 22 ประโยคนี้ ที่จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ประโยคที่ 1 ทุกคนต้องเจอคลื่นชีวิต สิ่งสำคัญก็อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันได้อย่างไร ยามที่เราเจอกับคลื่นชีวิต จงบอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่เราแค่คนเดียวที่จะต้องพบเจอกับปัญหานี้ครับ 2. คนที่แกร่งจริงๆ ไม่ใช่คนที่สยบทุกสิ่งได้ แต่เป็นคนที่ไม่ถูกสยบจากสิ่งต่างๆ 3. วันเวลาไม่อาจย้อนคืน ถนอมความรู้สึก ใส่ใจผู้คนรอบข้าง และทำปัจจุบันให้ดีที่สุด 4. สภาพจิตที่ต่างกัน ย่อมมองเรื่องราวไม่เหมือนกัน อย่าตัดสินคนอื่นจากความคิดของตนเอง 5. ดูแลอารมณ์ของตัวเองให้ดี เพราะไม่ว่าจะเป็นสุข เศร้า เหงา เจ็บปวด ใครก็รู้สึกแทนเราไม่ได้ครับ 6. บางช่วงเวลาของชีวิต เราจะต้องกล้าหาญ กล้าที่จะรัก กล้าที่จะลืม กล้าที่จะถอย กล้าที่จะเดินต่อไปครับ 7. เมื่อชีวิตเสียศูนย์ หากว่าเราอยากที่จะร้องไห้ ก็ร้องไปเถอะครับ มันก็แค่ความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิต เมื่อร้องไห้เสร็จแล้ว ก็ขอให้ลุกขึ้นให้ได้ครับ ก็เพราะว่าสิ่งดีๆ มันก็อาจจะรอเราอยู่ในสถานีถัดไปก็ได้ครับ 8. อย่ามัวแต่มองเท้าคนอื่น จนลืมเส้นทางเดินของตนเอง 9. อย่าลืมเปลี่ยนความเคยชินแย่ๆที่เราเป็นอยู่ ก็เพราะเมื่อเราเปลี่ยนโลกของเรามันก็เปลี่ยนตามครับ 10. ฟ้าเบื้องบนจะใช้3วิธีนี้เป็นคำตอบให้กับคนที่ทุ่มเท ก็คือพยักหน้าให้ในสิ่งที่เราปรารถนา ส่ายหัวให้เมื่อเราอยากได้มากกว่านั้น และเมื่อเรายืนหยัดที่จะรอ ฟ้าก็จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เราครับ 12. อย่าคาดหวังผลตอบแทนจากการให้ ก็เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะมีหัวใจแบบเดียวกันกับเรา 13. อย่ากลัวที่จะลงมือทำอะไรใหม่ๆ ชีวิตมันน่าเบื่อเกินไป ถ้าเรามัวจำกัดตัวเองอยู่ในกรอบเดิมๆ หรือสิ่งที่เรารู้จักมันดีอยู่แล้ว 14. ถ้าเราพูดถึงมัน มันก็คือความใฝ่ฝัน ถ้าเราเห็นภาพมัน แสดงว่ามันเป็นไปได้ ถ้าเราจัดเวลาเพื่อลงมือทำ มันก็จะสำเร็จออกมาได้ครับ 15. ในสถานการณ์ที่ติดลบ ความคิดบวกจะทำให้เราเป็นผู้ชนะ 16 มองให้เห็นด้านดีของทุกสิ่ง 17 เล็งไปยังที่ที่เราอยากจะไป ไม่ต้องมองสิ่งที่เรากลัว 18 ชีวิตข้างหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลัง 19 ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราก็ทำได้ 20 อยู่ให้ห่างจากคนที่คอยบั่นทอนความมุ่งมั่น คนที่ต่ำต้อยมักจะคอยฉุดรั้งย่ำยี แต่คนที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ก็มักจะทำให้เรารู้สึกว่า เราจะประสบความสำเร็จได้ดังหวัง 21 ชีวิตไม่ใช่การค้นหาตัวเอง แต่ชีวิตคือการสร้างตัวตนของเราขึ้นมาด้วยตัวเอง และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ 22 อย่าหยุดยั้งจนกว่าเราจะรู้สึกภาคภูมิใจ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ